สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาความบันเทิงกับเที่ยงบันเทิงสดแล้วนะครับผมวันนี้เดือนใหม่มาพร้อมกับนักแสดงละครเรื่องใหม่เล่ห์ร้ายเกมลวงครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยต้องบอกว่าความสวยหล่อความสดใสมาแบบเต็มแน่นสตูของเราเลยและที่สำคัญละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแซ่บมาก
ครับ วันนี้ออกกฎก่อนนะว่าทีกับเปรี้ยวห้ามตบในรายการนะ ไม่เอานะ
อุ๊ย
แต่ตบพี่นิวได้
ตบได้
ใช่ตบนิ้วได้เบนพูดดี
ครับ
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
แต่ว่าก่อนที่จะไปเมาส์กันละครเรื่องนี้นะโดนัทวันนี้ออกมาจากกรมแบบถูกกฎเนาะ
ครับวันนี้ลามาครับผมลามาเพื่อโปรโมทละครครับ
นี
โอเค่
ลามาเพื่อที่จะได้เจอกับทุกๆคนเลยวันนี้นะคะแต่เขาบอกว่าละครเรื่องนี้ความแซ่บของละครเรื่องนี้มันอยู่ที่การฟาดฟันกัน
ครับ โอ้โห
แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ฟาดฟันกันแค่คู่เดียวอ่ะมันมีแบบหลากหลายคู่มากขอ
ฮะ
<coughs> อนุญาตพูดถึงคู่แรกก่อน
ครับ
ทิกับเปรี้ยวอันนี้ชัดเจนในเรื่องเนี่ยทิเป็นเขาเรียกว่านักแสดง
ค่ะ
ที่โด่งดังมากๆถูกต้องไหมคะเป็นยังไงบ้าง character
พัชนินก็ อย่างที่บอกค่ะคือเราสองคนเนี่ยเป็นนักแสดงกันทั้งคู่
อ๋อ
แล้วก็ดังมาด้วยกันทั้งคู่ค่ะแต่ว่าก็มีเรื่องมีราวทำให้แบบว่าต่างคนต่างมีปมแล้วก็ทำให้เราต้องฟาดฟันกันทั้งเรื่องเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อย่างตัวพัชนินเองก็เป็นคนตรงๆแต่ว่าไม่ทำใครก่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครทำอะไรมาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อืม
อย่าไปยอม
เลเวลความดังล่ะถ้าเทียบในเรื่องนะในเรื่องระหว่างสองตัวละครตัวละครตัวไหนดังกว่ากัน
ถ้าในเรื่องอ่ะเหมือน หนูจะเป็นคนที่ดังก่อน
อ่า
แล้วเหมือนแบบเขามาแทน
อ่า
ค่ะ
เขามาแบบขึ้นมาแทนที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ไม่ได้นี่มันที่ของฉัน
จะยอมไม่ได้
ใช
แต่ว่า
่
ถ้าใน part ปัจจุบันนะก็คือตอนนี้เขาเป็นแบบซุปตาเพราะว่าเราคือไปมีครอบครัวแล้ว
อ่า
ใช่
อ่า
อ่าใช่
ค่ะ
แต่งงานคนรวยแล้วจ้ะซึ่งคนรวยที่ว่าอยู่ด้านหลังนะฮะคุณเบน
คนไหน
สันติราษฎร์เดี๋ยวมาว่ากัน
คนนี้
คนนี้เลยนี่ยืดเลยยืดเลยโอ้โหแต่จะบอกว่าคู่นี้นะทิกับเปรี้ยวเคยเจอกันมาแล้วในเพลิงพระนาง
เหรอ เอ อ ใช่
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นโอ้โห อันนี้ก็เปรี้ยวมากเลยอ่ะใช่ป่ะ
โหสุดๆใน
นะ
สุด
ตอนเพลิงพระนางอ่ะหนูจะแบบว่าฟาดพี่ทีอย่างเดียวเลย
อืม
ครับ
พี่ทีจะพูดได้แค่คำเดียวว่าเจ้าพี่
เท่านั้นเราร้องไห้
เจ้าพี่
ไม่สู้
ไม่สู้ไม่ได้พูดด้วยพี่เจี๊ยบนอกจากไม่สู้ก็คือไม่ได้พูดด้วยแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียว
ไม่สู้
แล้วพอมาเรื่องนี้
โอ้โหเหมือนเก็บกดจากเรื่องนั้น
โอ้
<laughs> เรื่องนี้คือใส่ไม่ยั้ง
มันยังไงอ่ะ
ใคร สมมติหนูทำอะไรไปกับเขาแบบไม่ยอมเลยนะ
ครับ
ไม่ยอมเลยเพราะว่าเหมือนแบบในเรื่องนี้คือเรา ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงเลยใช่ทุกเรื่อง
อ่ะพูดถึงสองสาวเนี่ยเขาเคยทำงานด้วยกันมาแต่มีหนึ่งหนุ่มก็คือคุณโดนัท
พูด นี่เลย
คุณยังไม่เคยทำงานร่วมกับใครในเรื่องนี้เลยถูกไหมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ ตื่นเต้นดีกว่า
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ตื่นเต้นเลย
แค่นั้นเลยเหรอ
เอาแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยเหรอโดนัท
คนช็อตเลย อยู่มาทางนี้ กำลังตั้งใจฟังอยู่
แค่ที่
คุณเป็นคุณจุนเพื่อนพลทหารคุณหน่อยนะฮะ
นานๆออกมาดีให้อภัยกันหน่อย
แล้วยังไงตื่นเต้นแล้วยังไงเวลาทำงานความตั้งใจของเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนเลยดีกว่าทุกคนตั้งใจมากเพราะว่าแต่ละคนน่ะในเรื่องคือบทบาทแต่ละคนคือมันแบบมันฟาดฟันกันมากแล้วทุกคนจะต้องเหมือนแบบพกของแต่ละคนมาแล้วเพื่อมาเจอกันหน้าเซตอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แล้ว
มันก็เข้มข้นมาก
ใน character ของโดเป็นยังไงสำหรับ character ตัวที่โดรับ
ในเรื่องผมในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว support ดีกว่าก็เข้ามาทุกคนอาจจะมองเห็นว่าไอ้คนคนนี้มาทำอะไรในเรื่องทำไมถึงต้องมีคนคนนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วอ่ะก็เป็นคนมีปมเหมือนกันในเรื่องนี้ต้องไปติดตามดูว่าปมของเขาเนี่ย มันเป็นอะไรเขาถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นตัวละครในเรื่องเนี่ยดูจะมีการเดินเกมแก้แค้นกันแทบทุกตัวละครเลยตัวละครของโดเนี่ยมีการวางแผนหรือแบบการเดินเกมอะไรตรงนี้อยู่ด้วยไหม
ครับ ครับ
อ๋อต้องบอกว่าในเรื่องนี้มัน หลายๆคนอ่ะทุกๆคนมีแผนของตัวเองอยู่แล้วเราก็คิดว่าแผนของเราเนี่ย มันเป็นแผนที่เราวางมาดีแล้ววางเกมของเรามาดีแล้วอะไรเงี้ยต้องไปติดตามชมว่าแผนใครเนี่ยมันจะเด็ดกว่ากัน
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าถ้าใครดูนะจะเอ๊ะตัวละครโดนัทว่าโกรธอะไรฐิสานักหนา นะแต่ยังไม่ spoil นะเดี๋ยวต้องรอดูในละครนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อนะครับกับเล่ห์ร้ายเกมลวงครับ
ไม่ออมไม่ออมไม่ออม อย่าออมหนูกลับมาเบรกนี้คุยกับพี่โดไปแล้วคุยกับพี่เบนบ้าง character ตัวนี้เห็นบอกว่าคุณเป็นแบบเป็นเทากึ่งดำเลยจริงหรือเปล่า
ครับผม ครับ เป็นเทาเข้มครับ
เทาเข้มเลยเหรอ
เรื่องนี้ผมเป็นเทาเข้มครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นอีก character หนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเป็น character อีกแบบหนึ่งที่ ต่างจากละครเรื่องอื่นๆ
ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นเหมือนเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
ที่ทำให้เรื่องต่างๆมันวุ่นวายมันเกิดขึ้นทำให้มีจุดหลายๆจุดที่ทำให้คนต้องมาทะเลาะกัน
เพราะคุณ
เจ้าชู้เพย์บอยเอาทุกอย่างนะพี่นะ
พี่นิวเหรอ
เฮ้ยหมายถึงตัวละครคุณครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับก็จะเป็นแนวแบบนั้นเพื่อให้
ครับ
เรื่องมันเกิดขึ้น ทำให้มีหลายๆเรื่องเข้ามาในเรื่องราวค่อนข้างที่จะเยอะครับ
เล่นเป็นตัวเอง 100% ฮะคุณผู้ชมทุกคน confirm ได้
ครับผม จะบ้าเหรอ ไม่ใช่
การกันเก่งนะ การกันเก่งนะ
มาที่ชิงชิงหน่อยนะฮะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างบทบาทชิงชิง
ก็รับบทเป็นชมพูนุชค่ะชมพูนุชก็จะเป็นเด็ก
เชิญ
เป็นเด็กสาวสู้ชีวิตแล้วก็แบบทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวค่ะแล้วก็มา casting เป็นดาราก็อยากจะแบบโด่งดังตามพี่ๆเขา
อยากจะไต่ดาวแหละเนาะเราอะเนาะ ใช่ไหมล่ะก็อยากจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไง
อยากเป็นซุปตา
นะแล้วเรื่องนี้คือต้องปะทะกับใครหลายคนอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะจริงๆก็ปะทะหมดเลยแล้วก็มีปะทะกับน้องเชอรีนค่ะ
นะเชอรีนด้วยเป็นไงบ้างปะทะกัน พี่รู้แล้วเพราะพี่เห็นในภาพอยู่ว่าปะทะเชอรีนอยากรู้ว่าร่วมงานเขาเป็นไง
สนุกค่ะสนุกน้องเป็นเด็กแบบมี energy เยอะมากแล้วก็เหมือน เวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอินมาก
ครับ
แล้วจะบอกว่าเชอรีนเบาลูกเบา ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าละครจะ on air วันพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้
ให้พูดถึง EP แรกวันพรุ่งนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ
สบตาใครก่อนดีมีแต่คนหลบตาเปรี้ยว
เปรี้ยวก่อนเลย
ก็ EP แรกนะคะตอนแรกของเรานะคะก็ บอกได้เลยว่าเปิดมาก็คือแซ่บเลย เพราะว่าเราสองคนก็คือมีการประชันหน้ากันตั้งแต่ซีนแรกเลยแต่ว่าคืออยากจะบอกจริงว่าคือเรื่องเนี้ยตอนที่เราถ่ายกันรวดเร็วแบบ บทแต่ละตอนมันเยอะมากนะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้าพลาดไปแค่หนึ่งซีนน่ะก็คือดูไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ
โอเคพรุ่งนี้ตอนแรกครับพี่สาฝากละครกับแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะพรุ่งนี้เนาะตอนแรกแล้วนะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะก็ ฟาดฟันกันแซบแน่ๆนะคะคือจริงๆไม่ใช่แค่คู่ผู้หญิงฝั่งผู้ชายแต่ละคนเขาก็เตรียมพร้อมมาแบบมีแผน มีอะไรให้ทุกคนได้ชมกันอีกเยอะมากเลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ 20:30 น.นะคะทางช่อง 7HD นะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่ Netflix นะคะ
เจอได้ที่ Netflix ได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะกับน้องๆทุกคนนะคะใน Facebook Ch7HD Entertainment แน่นอนค่ะ
สำหรับตอนนี้ทางหน้าจอทีวีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ